ต่อไปนะคะเป็น part สุดท้ายคือ part reading ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวมาก แล้วถ้าน้องอ่านไปน้องจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องโจ๊ก เป็นเรื่องตลกชนิด เป็นเรื่องตลกของฝรั่งนะคะ บางทีคนไทยอาจจะไม่เข้าใจว่ามันขำ อย่างเวลาการอ่าน reading สิ่งที่พี่แนะนำให้น้องทำก่อนเพื่อการอ่าน reading ที่เร็วขึ้นคือ ให้น้องอ่านโจทย์ก่อนค่ะว่า เขาถามอะไร อย่าง เพราะฉะนั้นเรามาดูโจทย์กันก่อนดีกว่าว่าเขาถามอะไรเราจะได้แบบพออ่านเนื้อเรื่องเจอเราจะได้ไม่ต้องโอ๊ยกลับมาอ่านเหมือนเวลาถ้าเรามาอ่านจบแล้ว มาอ่านโจทย์ พออ่านโจทย์ เอ๊ะเขาทำอะไรนะ กลับไปดูใหม่ในเนื้อเรื่อง จะทำให้น้องเปิดพลิกไปพลิกมาเสียเวลาค่ะ ถ้าน้องอ่านรู้ว่าโจทย์ถามอะไรพออ่านเจอเนื้อเรื่องน้องก็สามารถมาตอบได้ทันทีเลย มันจะเร็วกว่าเยอะค่ะ อย่างข้อ ยี่สิบหกเขาถาม What does Mister What does Mister Miller do for a living? Do for a living มีความหมายเหมือนว่าเหมือนกับว่า What does Mister Miller do มีความหมายเหมือนกับคำว่า What does Mister Miller do แปลว่าทำอาชีพอะไร คำว่า living แปลว่าการอยู่อาศัย ถ้าน้องจำแบบไม่รู้ว่าประโยคนี้แปลว่าถามอาชีพ น้องก็จะแปลตรงๆว่า มิสเตอร์มิลเลอร์ทำอะไรเพื่อการอยู่อาศัยการดำรงชีพ ก็แปลว่าทำอาชีพอะไรใช่ไหมคะ แปลว่า การดำรงชีพดำรงชีพ คือมิสเตอร์มิลเลอร์ทำอะไรเพื่อการดำรงชีพก็คือทำอาชีพอะไรนั่นเอง ข้อแสดงว่าเขาต้องการรู้ว่ามิสเตอร์มิลเลอร์ทำอาชีพอะไร แล้วในข้อ ยี่สิบหก ข้อ ยี่สิบเจ็ด ข้อใดถูกต้อง แสดงว่าเราก็ต้องไปอ่านในเรื่องก่อนแล้วค่อยมาทำข้อนี้ได้ ข้อ ยี่สิบแปด ทำไมมิสเตอร์มิลเลอร์ถึงตะโกน มิสเตอร์มิลเลอร์ได้ตะโกนในเรื่องตะโกนทำไมนะ ข้อ ยี่สิบเก้า Why didn't the customer speak to Mister Miller? ทำไมลูกค้าถึงไม่คุยกับมิสเตอร์มิลเลอร์ ข้อ สามสิบ What was wrong with the hearing aid? มันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องช่วยฟัง เราก็เริ่มกลับไปอ่านเนื้อเรื่องใหม่อีกรอบ เริ่มค่ะ Mister Miller owned a repair shop in a small town. Mister Miller เป็นเจ้าของร้านรับซ่อมในเมืองเล็กๆ Repair แปลว่าซ่อม คือ repair shop คือร้านรับซ่อม คือ Mister Miller เป็นเจ้าของร้าน ร้านซ่อมในเมืองเล็กๆ He repairs anything that people bring to his shop. เขา ซ่อมทุกอย่าง ซ่อมทุกอย่างที่คนนำมาที่ร้านของเขา although although เป็นการเชื่อมประโยคแปลว่า ถึงแม้ว่า although ถึงแม้ว่า he is a specialist specialist แปลว่าผู้เชี่ยวชาญค่ะ ถึงแม้ว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการ fixing ในการซ่อม medical equipment เครื่องมือทางการแพทย์ ตรงนี้เราจะมาดูศัพท์กันนิดนึงค่ะ special น้องรู้ว่าแปลว่าพิเศษ เพราะฉะนั้น specialist แปลว่า ผู้ชำนาญ เฉพาะเป็นพิเศษ ก็คือถ้าน้องพูดง่ายคือเขาโปรด้าน เขาโปรด้านการซ่อมเครื่องมือแพทย์ มี medical น้องอาจจะ medical เกี่ยวกับการแพทย์ยังไง น้องรู้ว่า medicine แปลว่ายาใช่ไหมคะ medicine ไม่ได้แปลว่ายาอย่างเดียวค่ะ มันแปลว่าแพทยศาสตร์ได้ ก็คือเกี่ยวกับวิชาการแพทย์ อย่างพี่เรียนอยู่คณะแพทย์แบบนี้ พี่ก็คือ I'm I ไม่ใช่เรียนคณะ I study faculty of doctor doc faculty คณะของหมอ ไม่มีค่ะ มันเรียกว่า faculty of medicine บางคนอ้าวอ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่คณะเภสัชนี่หว่า คณะยา นั่นไม่ใช่ค่ะ Faculty of Medicine คือคณะแพทย์ Medicine ไม่ได้แปลว่ายาอย่างเดียว ยังแปลว่าแพทย์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันพอเป็นคำว่า medical คือเกี่ยวกับทางการแพทย์ แต่ยังมีอีกคำหนึ่งที่น้องอาจจะสับสนคือ medicinal medicinal คือเกี่ยวกับยา หรือใช้เป็นยาได้ ใช้รักษาได้ เพราะฉะนั้นนี้เขาบอกว่า medical medical equipment คือ medical คือเครื่องมือทางการแพทย์ค่ะ นั้นน้องต่อไปนี้น้องจะรู้ว่า medicine ไม่ได้แปลว่ายาเท่านั้น ยังแปลว่าแพทยศาสตร์คือเกี่ยวกับการแพทย์ได้ เวลาน้องจะเรียนคณะหมอไม่ใช่คณะ faculty of doctor แต่คือ faculty of medicine faculty of medicine คือคณะแพทย์ไม่ใช่คณะเภสัชที่เกี่ยวกับยา เพราะ medicine แปลว่าแพทยศาสตร์ก็ได้ด้วย Medical ทางการแพทย์ medicine น้อง medicinal medicinal มันเหมือนมีเขา medicine อยู่ในเล็กๆ ก็คือเกี่ยวกับยาใช้รักษาได้ ตรงนี้น้องอย่าสับสนกันนะคะ น้องก็อันนี้ก็คือน้องต้องดูบ่อยๆ อาจจะเข้าใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ผ่านไปก็คือ ถึงแม้ว่าคือเขาซ่อมทุกอย่างที่ทุกคนเอามาที่ร้านของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะเชี่ยวชาญในการซ่อมอุปกรณ์เกี่ยวกับทางการแพทย์ equipment แปลว่าอุปกรณ์ค่ะ especially especially แปลว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็น adverb especially โดยเฉพาะอย่างยิ่ง special พิเศษใช่ไหมคะ especially ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง hearing aid ค่ะ hearing aid แปลว่าเครื่องช่วยฟัง hear แปลว่าได้ยิน hear แปลว่าได้ยิน พอเป็น hearing ก็แปลว่าการได้ยิน aid แปลว่าการช่วยเหลือ เพราะฉะนั้น hearing aid คือเครื่องที่ช่วยเหลือการฟังก็คือเครื่องช่วยฟังนั่นเองค่ะ aid แปลว่าการช่วยเหลือ การช่วยเหลือ One day an old gentleman came into Mister Miller's shop. วันหนึ่ง ผู้ชายสุภาพบุรุษคนแก่คนหนึ่งก็ได้เข้ามาในร้านของ Miller. He walked up to the counter where Mister Miller was working. เขาเดินตรงมา walk up to เดินตรงมาที่เคาน์เตอร์ ที่ มิสเตอร์ Miller กำลังทำงานอยู่ and put a hearing aid on the counter without saying a word. และก็วางเครื่องช่วยฟังบนเคาน์เตอร์ โดยไม่ without saying a word โดยไม่พูดอะไรสักคำหนึ่ง Mister Miller picked it up and examined it. Mister Miller ยกมันขึ้นมาและ examine it examine แปลว่าพิจารณา แล้วก็พิจารณามัน Then he asked him what Then he asked him what has gone wrong. แล้วเขาก็ถามว่า มันเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นเกิดอะไรข้อผิดกับมันหรอ with it ก็คือยกยกยกเครื่องช่วยฟังขึ้นมาแล้วก็พิจารณาดูแล้วก็ถามว่า อ๋อ เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องช่วยฟังนี้หรอ But the man didn't But the man did not answer him. แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ตอบคำถามเขา So he asked him again. ดังนั้นเขาเลยถามผู้ชายคนนั้นอีกรอบ But this time in a very loud voice. แต่ครั้งนี้ โดยเสียงดัง The man again did not reply. ผู้ผู้ชายคนนั้นอีกครั้งหนึ่งคือไม่ได้ตอบ คือผู้ชายนั้นก็ยังไม่ตอบอีกอยู่ดี แม้ว่าจะพูดในเสียงที่ดังขึ้น Therefore ดังนั้น Mister Miller shout the question even louder. ดังนั้น Mister Miller ก็เลยตะโกนคำถามให้เราให้ดังขึ้นอีก ตอนแรกพูดปกติถามไม่ตอบ Speak so ask again very loud voice ด้วยเสียงดัง ต่อมาตะโกนเลยค่ะ ด้วยคำถามที่ดังขึ้นอีก เราเหมือนเมื่อกี้เราอ่านโจทย์คร่าวๆเอ๊ะมีคำว่าถามว่าเขาตะโกนทำไมด้วย เราก็เดี๋ยวเราก็จะไปตอบได้ The old gentleman become very annoyed. ผู้ชายสุภาพบุรุษแก่คนนั้นก็รู้สึก รู้สึกถูกรบกวนอินนายเอรู้สึก รู้สึกถูกรบกวน แล้วยังไงต่อ He took out a piece of paper and pen. เขาหยิบอ่ะเขาหยิบชิ้นกระดาษและปากกา which he had bought before he came into the shop and wrote. ซึ่งเขาหยิบปากกากระดาษและปากกาที่เขาซื้อก่อนจะเข้ามาในร้านค้า และเขียนว่า You don't have to shout so loud. I'm not deaf. คุณไม่ต้องตะโกนเสียงดังขนาดนั้น ฉันไม่ได้ หูหนวก Deaf แปลว่าหูหนวก I couldn't hear you very well. ฉันสามารถได้ยินคุณดีมาก When you first talked to me. ฉันสามารถได้ยินคุณดีมากตั้งแต่คุณพูดกับฉันครั้งแรก I could not answer you because I have just been to the dentist. ฉันไม่สามารถตอบคุณได้ เพราะว่าฉันเพิ่งไปหาหมอฟันมา And have had a tooth taken out. แล้วก็ได้รับการดึงฟันออกคือโดนถอนฟันมา This hearing aid belong to my wife. ไอ้เครื่องช่วยฟังเนี่ย belong to เป็นของภรรยาฉัน It fell onto the floor and will not turn on. คือมันตกบนพื้นแล้วก็ไม่เปิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจเรื่องคร่าวๆแล้ว เราก็ไปสามารถไปทำข้อแรกได้ ข้อ หนึ่ง ข้อ ยี่สิบหก What does Mister Miller do for a living? Mister Miller ทำอาชีพอะไร ข้อ หนึ่ง He sell a medical equipment. เขาขายเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ เขาได้ขายไหมคะ เขาไม่ได้ขายค่ะ เขาบอกว่า he repair เขาซ่อมค่ะ not sell ไม่ได้ขาย ฉะนั้นข้อหนึ่งก็ผิด ข้อสองยังเป็น he sell hearing aid เขาขายเครื่องช่วยฟังก็ไม่ใช่อีก ข้อ สาม He is a repairman. เขาเป็น repair แปลว่าการซ่อม man แปลว่าคน repairman แปลว่าคนที่ซ่อม คนที่ซ่อมหรือช่างซ่อมค่ะ เพราะฉะนั้นคือเขาเขาเขาซ่อมทุกอย่าง เขาเขาเป็นเจ้าของร้านซ่อม เขาซ่อมทุกอย่างแสดงว่าเขาเป็น repairman คือเขาเป็นช่างซ่อมค่ะ ข้อ สาม คือข้อที่ถูก ข้อ สี่ He is a specialist อย่างที่พี่บอก specialist แปลว่าผู้ชำนาญเฉพาะเป็นพิเศษ เขาเป็นผู้ชำนาญเฉพาะเป็นพิเศษชำนาญอะไร ไม่มีการบอก เพราะฉะนั้นไม่ใช่ค่ะ แล้วการชำนาญไม่ใช่เป็นการดำรงอาชีพด้วย เพราะฉะนั้นข้อ ยี่สิบหก สามารถตอบได้ทีเลยว่าข้อ สาม ค่ะ